ท่านผู้ว่าท่านก็ขุดลอกท่อไปแล้วทำไมมันก็ยังท่วมเยอะอยู่นึกถึงหลอดดูดอ่ะมันมีอะไรไปอุดอยู่ตรงกลางเนี่ยน้ำมันก็ไปไม่ได้สมมติเราทะลวงช่วงต้นได้มันก็จะได้แค่กระเปาะน้ำที่เก็บได้แค่เนี้ย
ต้องเอารถลาก เยอะมากค่ะ
อย่างพื้นที่กรุงเทพหรือพื้นที่ลุ่มภาคกลางเนี่ยตรงที่มันเคยท่วมเนี่ยยังไงมันก็ท่วมอยู่ดีเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่นอกคันลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยยังไงก็ท่วม เพียงแต่ว่าเราจะมีวิธีที่จะทำให้ผ่อนหนักเป็นเบายังไงการขุดลอกท่อเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งซึ่งทำก็ดีก็คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพระบบระบายซึ่งอันนี้ก็ต้องทำอยู่แล้วแต่คำว่าขุดลอกคลองเนี่ยมันไม่ง่ายมันมีที่ขุดได้ขุดไม่ได้รถติดเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันตรงไหนขุดได้ขุดก่อน คำว่าตรงไหนขุดได้ขุดก่อนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะลวงท่อทั้งเส้นได้นึกถึงหลอดดูดอ่ะมันมีอะไรไปอุดอยู่ตรงกลางเนี่ยน้ำมันก็ไปไม่ได้แล้วใช่ไหมคะก็ดูดไม่ขึ้นสมมติเราทะลวงช่วงต้นได้มันก็จะได้แค่กระเปาะน้ำที่เก็บได้แค่นี้พอน้ำจากข้างบนมาไหลลงไปเติมเต็มแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเดิมอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกรุงเทพตอนนี้ ท่านผู้ว่าท่านก็ขุดลอกท่อไปแล้วทำไมมันก็ยังท่วมเยอะอยู่คำตอบก็คือมันไม่ได้สามารถทะลวงได้ทั้งเส้นจริงๆด้วย capacity ของระบบท่อเองต่อให้ใช้งานได้เต็มศักยภาพที่ออกแบบก็ท่วมอยู่ดีเพราะฝนมันเปลี่ยนเพราะว่ามันเกิด climate change และพฤติกรรมฝนเปลี่ยนและหนักกว่านั้นคือตอนที่ออกแบบเนี่ยมันออกแบบด้วยข้อมูลฝนชุดเก่าคือเวลาที่เราออกแบบระบบท่อเนี่ยเราจะต้องใช้ข้อมูลฝนอย่างน้อยย้อนหลัง30 ปี 30 ปีที่แล้วพฤติกรรมฝนมันอาจจะไม่เหมือนกับแค่10 ปีย้อนหลังคือช่วงที่เรารู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่อง climate change มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมฝนเปลี่ยนเนี่ยมันย้อนหลังไปประมาณ10 ปีจริงๆแล้วเราจะต้องเอาข้อมูลฝนย้อนหลัง10 ปีมาวิเคราะห์ว่าฝนมันต่างไปจากเมื่อ30 ปีที่แล้วยังไงและอันเนี้ยมันอาจจะเป็นฝนที่ฝน new normal หรืออะไรสักอย่างแล้วค่านี้มันจะบอกเราได้ว่าเฮ้ยท่อที่เราออกแบบมันไม่พอเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาพื้นที่สำหรับหน่วงน้ำแต่ อย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาของกรุงเทพคือเราไม่มีข้อมูลในเชิงพื้นที่ขนาดนั้น คือกทมเราบริหารจัดการน้ำเป็นลักษณะของ polder คือลักษณะที่มีคันคำว่าคันก็คือตรงไหนยกสูงอย่างเช่นมีถนนที่ยกสูงหน่อยหรือว่าจะมีคันจริงก็แล้วแต่เป็นการสูบออกจากพื้นที่นี้ไปไว้อีกพื้นที่หนึ่งหรือเป็นการสูบจากตรงนี้เนี่ยไปลงคลองเราเรียกว่าเป็นการทอยน้ำแต่ถ้ามันเป็นต่างคนต่างสูบเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครทุกคนต่างก็สูบน้ำในพื้นที่ตัวเองไปไว้ในคลองไปไว้ในคลองในจังหวะที่คลองมันเต็มและเจ้าพระยาก็ยังไม่ออกเพราะว่าโดนน้ำทะเลหนุนขึ้นมาพอดีใช่ไหมคะมันก็จะมาตุงกันอยู่ในคลองไปทั้งหมดเลยมันก็จะเหมือนกับว่าพลังงานของน้ำมันจะมากพอมันมากปุ๊บมันก็ไหลย้อนกลับเข้ามา ไอ้ที่พยายามจะสูบออกมันก็จะกลับเข้ามาโดยธรรมชาติมันก็จะเป็นการสูบแล้วแบบน้ำมันไหลวนมันเหมือนกับว่าจะเป็นลดที่หนึ่งแต่ในภาพรวมอ่ะมันเดือดร้อนอยู่เพราะมันยังมีพื้นที่ที่แบบน้ำก็ขึ้นสูงเรื่อยๆ ในพื้นที่เมืองหลายๆแห่งเนี่ยก็มีลักษณะเดียวกันคือเราพยายามที่จะสร้างคันตอนนี้เราจะเห็นว่าในเมืองน้ำท่วมทุกเมืองเลยนอกจากคันที่อาจารย์บอกว่ามีการสร้างและไม่บริหารจัดการเนี่ยการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินมันก็เปลี่ยนทุกเมืองคนเพิ่มขึ้นชุมชนเพิ่มขึ้นพื้นที่คอนกรีตเพิ่มขึ้นพื้นที่ป่าพื้นที่สีเขียวลดลงทั้งหมดทั้งสิ้นคือทำให้ฝนมันกลายเป็นน้ำที่มากขึ้นกว่าเดิมมันก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ค่ะ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ของประเทศในส่วนของลุ่มภาคกลางจริงๆเรามีเขื่อนทั้งภูมิพลสิริกิติ์ซึ่งก็โอเคคือดีมีคุณูปการในการที่จะรับน้ำเหนือไปแล้วก็เก็บน้ำได้มากทีเดียวแต่ว่าในระหว่างทางถ้ามันมีฝนตกท้ายเขื่อนเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นปีที่แล้วปีนี้พอฝนตกท้ายเขื่อนตอนนี้เราบังคับให้น้ำเนี่ยมันไหลมาตามทางน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงลำน้ำยมก็คือช่วงสุโขทัยที่เราเห็นชัดๆซึ่งมีการสร้างพนังขึ้นไป2ชั้น3ชั้นสูงท่วมหัวไปแล้วเงี้ยนะคะแล้วก็เจ้าพระยาเองเราก็ไม่น้อยหน้าเราก็มีคันแบบนั้นตลอดคือมันเป็นช่วงๆอ่ะ คือเราอยากจะปกป้องตรงไหนเราก็มีคันซึ่งมันก็โอเคมันก็ดีมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่ามันจะต้องมีการวางแผนด้วยว่าช่วงไหนที่เราจะให้น้ำมันปันไปออกสองข้างได้ไม่อย่างนั้นมันก็จะเห็นอย่างที่เราเห็นคือน้ำมันก็จะไหลชะลูดจากต้นน้ำไหลปรูดลงมาที่ท้ายน้ำแล้วพอตรงไหนที่มันไม่มีคันเนี่ยมันก็พร้อมที่จะแผ่ออกถ้ามันไหลแผ่มาแล้วมันสามารถไหลลงน้ำได้มันก็มีอิสระที่จะลงน้ำใช่ไหมคะแต่อย่างที่บอกว่าพอเราบีบให้มันไปทางน้ำมันก็ไหลแผ่กว่ามันจะมาเข้าคิวลงน้ำได้เนาะคือแถวข้างหลังก็เหมือนเวลาเราต่อแถวซื้อข้าวอะ <laughs> กว่าที่เราจะจัดระเบียบให้แบบมาตามช่องนี่คือข้างหลังคือบานไปเท่าไหร่แล้วอันนี้ก็ลักษณะเดียวกันก็คือต้องเข้าคิวกันแบบนี้ค่ะ ก็ถ้าอาจารย์ถามกลับไปว่าจากปี 54 ที่มีฝนตกมีน้ำเยอะจนถึงปี 65 เรายังตกใจทุกครั้งเวลาฝนตกหรือเปล่ามันก็จะพอตอบได้ว่าไอ้ที่เราทำมา 10 ปีมันถูกทางหรือเปล่าถ้ามันถูกทิศถูกทางเราคงไม่ต้องตกใจหรือแพนิคทุกครั้งเวลาฝนตกใช่ไหมคะแต่อาจารย์คิดว่าจริงๆแล้วในการบริหารจัดการน้ำหรือป้องกันบรรเทาน้ำท่วมก็แล้วแต่เนี่ยมันมีมาตรการทั้งสิ่งก่อสร้างแล้วก็มาตรการที่ไม่ใช้สิ่งก่อสร้างก็คือเป็นการบริหารจัดการมันต้องควบคู่กันเพียงแต่ว่าไอ้ที่เราสร้างสิ่งก่อสร้างมาน่ะเราไม่ได้วิเคราะห์มัน มันยังเป็นต่างคนต่างสร้างต่างคนต่างทำหน่วยงานก็ทำตามภารกิจของตัวเองซึ่งไม่มีใครที่จะมาวิเคราะห์ในภาพใหญ่ว่ากายภาพของเจ้าพระยาตอนนี้ ที่มีคันไปเกือบทุกแม่น้ำสายหลักมันส่งผลยังไงกับพื้นที่ตรงไหนตรงไหนเป็นพื้นที่เซนซิทีฟนอกเหนือจากคำว่าพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากมันต้องมีการวิเคราะห์ตรงนี้ก่อนเพื่อเชื่อมโยงมาถึงมาตรการของการบริหารจัดการที่จะไปใช้ไอ้พวกนี้ให้ได้ดี
workpoint today สาระความรู้เพื่อวันนี้